มาแล้วจ้ากล่องสุ่มพิมรี่พาย ไม่ใช่กล่องสุ่ม นี่นะคะ ห้ามถ้ามีเปิด เจาะแกะ ปฏิเสธการรับนะคะ สภาพสมบูรณ์อยู่ โอเค มาดูกันจ้า อันนี้เป็นเม็ดฟูนะคะ มีซองแดงจ้า แต่ไม่รู้ได้เท่าไหร่ เม็ดฟูสาม มาดูซองค่ะ หนึ่งร้อยบาท